เป็นค่ะสุสายใยเพชรบ้านแพงคือเก่าจ้า
เออ พอล่าสุดเหมือนคนก็มานั่งจับจ้องในเรื่องของเฟซบุ๊กเราว่าแบบเออทำไมมันถึงเป็นที่มันเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยใด
เพราะจริงๆแล้ว Facebook พี่สุนะอันเก่านะมันมีปัญหาบ่อย เพราะว่าพี่สุนะเคยเอาเบอร์โทรศัพท์ผูกไว้กับรหัสอีเมลใน Facebook แล้วทีนี้พอมันล็อก เราต้องโทรไปถามรหัสที่จะเด้งเข้าในเบอร์โทรศัพท์มือถือนั้น แต่มันเป็นเบอร์ที่เขาเอาไปใช้แล้ว
อืม
เหมือนกับแบบมันโดนล็อกตลอดเลยอ่ะเราก็เลยต้องโทรไปกวนเขาตลอดเลยพูดง่ายๆกวนเขาด้วยความเกรงใจ
อ่า
พี่สุก็เลยเป็นแบบนี้ไม่ไหวก็เลยตั้งเฟซขึ้นมาใหม่เป็นเฟซสำรอง
อ่า
ชื่อว่าสุสายใยก็จริง แต่ว่าข้างล่างก็จะเขียนใต้โพสต์อีกว่าสุสายใยเพชรบ้านแพง
ที่ผ่านมามันก็เลยเกิดกระแสดราม่าว่าแบบ สู่สายใยตัวท็อปตัวคุณภาพที่คนของสาวน้อย จะไปขึ้นเวทีบนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
พอค่ะอันนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกันนะคะเหตุการณ์ช่วงนั้นน่ะ มันแค่จะปิดวงแล้วเนาะเข้ากับไปเล่นอยู่อุดรก็เลยเข้าไปเยี่ยมแม่สักหน่อยนึงเพราะว่าเขาเคยเป็นลูกเป็นเต้าอยู่นั่นเขาก็เลยโทรการไปกราบสวัสดีแม่นะคะวันนั้นแม่ก็กำลังจะแต่งตัวไปถ่ายละครอยู่กรุงเทพ
อ่า
เออ
อ่า
เกือบไม่ได้พ้อกันค่ะพี่น้อง แต่ว่าบังเอิญไปพอดีแม่จะออก
เออ
ก็เลยได้มีโอกาสไปทันแม่ก็เลยไปเอากระเช้าไปไหว้แม่ แล้วก็ไปสวัสดีแม่ในฐานะลูกเต้าที่เคยอยู่นำแม่มาเป็นบ้านหลังแรกนะคะ ก็ถ้าไปถึงที่แล้วถ้าไม่แวะไปมันก็ดูไม่งาม
อ่า
เพราะว่าเราก็เลยต้องแวะเข้าไป พอแวะเข้าไป เราก็ไม่ได้โพสต์หรอก
เออ
แต่ว่าเป็นทีมงานเพื่อนโพสต์
เออ
แต่ว่าด้วยความที่เขาก็ไม่ได้มีเจตนา
อ่า
เขาก็โพสต์ว่าลูกสาวมาเยี่ยมบ้านเก่าซื่อแต่ทีนี้ก็เลยมีกระแสนู่นนี่นั่นมา ก็เลยคิดว่าเราจะไปอยู่กับแม่หรือเปล่า
เออ
แต่จริงๆแล้วนะพี่ซูยังไม่ได้คุยกับแม่เลย ไม่ได้ว่าจะไปอยู่ไหนเลย
เออ
พี่สุคิดไหมกับการที่แบบว่าเราจะเข้าไปสวัสดีแม่มันกลายเป็นดราม่าอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ก็พี่สุว่ามันน่าจะเป็นเรื่องธรรมดาที่คนที่เขาต้องคิดแบบนี้ เพราะว่าเราสิไปห้ามความคิดคนบ่ได้หลากหลายคนก็หลากหลายความคิดเนาะบางคนก็อาจจะเข้าใจว่าหรือเราจะไปอยู่กับแม่จังซี่นะ
อ่า
หรือว่าบางคนก็ไปแค่เยี่ยมแม่จังซี่มันก็มีหลายคอมเมนต์ที่เข้ามาต่างๆนานานะคะแต่ว่าพี่สุก็รู้แก่ใจพี่สุดีว่ามันเกิดขึ้นแล้วพี่สุรู้ว่าพี่สุจะไปไม่ไปเนี่ยพี่สุยังไม่ได้ออกมาสรุปเลยแค่นั้นเอง
เห็นว่าดราม่ามันแรง
แรงมาก
จากเราเรียนผู้ใหญ่ สาวน้อยด้วย
มันเป็นเรื่องปกติที่บอสจะคิดเหมือนกัน เพราะว่าด้วยกระแสที่มันแรงมากๆและกระแสที่แบบว่า FC แบบคอมเมนต์มากตรงนี้นะถ้าพี่เป็นหัวหน้าพี่ก็ต้องคิดเหมือนกันว่าเฮ้ยมันจริงเหมือนที่FC มันมาคอมเมนต์เยอะบอประมาณนี้นะแต่สรุปแล้วคือปิดวงเมื่อกี้น่ะคือคุยกับบอสแล้วนะคะตอนนั้นน่ะยังไม่คุยกันเลยตื่นเช้าขึ้นมาก็เลยเห็นดราม่ามีสรุปแล้วข่าวมันก็ไปแล้วแต่ว่าตัวเราเองเนี่ยเราไม่รู้ตัวมารู้อีกทีคือ YouTube ช่อง YouTube ปล่อยไปแล้วแต่ทีนี้ก็เลยว่าเออมันใกล้จะปิดวงแล้วพี่สูก็เลยว่าเออเดี๋ยวค่อยเคลียร์กับบอสแล้วกันครั้งเดียวจบเพราะว่าอีก 3-4-5 วันเอง
แต่ก็คือคุยกันแล้วตอนนี้ทุกอย่างโอเคเคลียร์เข้าใจ
โอเคเคลียร์เข้าใจแล้วค่ะ
ย้อนกลับไปตอนนั้นเราตั้งรับกับพวกคอมเมนต์ดราม่าอย่างไรเพราะมันพูดเร็วมาก
พี่สุก็รู้สึกเหมือนกันว่าบางคนก็ด่าเราเลยนะแต่ก็ไม่เป็นไรธรรมดาเลย <laughs> ถ้าวงการดาราหรือวงการศิลปินมันก็ต้องมีบ้างแต่ว่าพี่สุไม่ค่อยซีเรียสอะไรเพราะว่าตัวพี่สุเองก็ไม่ได้ว่าจะไปไหนสุก็เลยไม่ได้ซีเรียสตรงนี้ก็คือถ้าเรารู้ก็ไม่ต้องไปใส่ใจหรือไม่ต้องไปอ่านเยอะมันปวดหัว
เพราะเหมือนว่ามันโดนไปเนี่ยไม่ใช่แค่เราคนเดียวกลายเป็นว่าน้องๆที่อยู่กับเราหรือเราก็เลยโดนหางให้กันไปว่าหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะที่แรกอ่ะที่ถ้าจะลงนะถ้าจะลงก็ถ้าพี่จะลงอ่ะมีพี่คุยกับบอสไปสองอย่างคือไปรับงานเอาแล้วก็แบบเฮ็ดเพลงเอาเองแล้วก็มีงานก็ไปไม่มีก็พักอยู่กับครอบครัวหรืออยู่กับแม่ใช่นะไปเรื่อยๆแล้วก็อาจจะมีถ่ายละครเข้ามาเหมือนเดิมอย่างเงี้ยก็คือถ้ามากับหมอลำอ่ะแน่นอนคือมันเหนื่อยอยู่แล้วมันเหนื่อยแล้วมันมีงานทุกวันเราจะไหวหรือเปล่าตรงเนี้ยด้วยความที่เราอยู่ตรงนี้มานานเราก็รู้แต่ว่าด้วยความที่เราชอบเราก็อยู่ไปเรื่อยๆสักก่อนเพราะว่าเรายังมีแรงทำงานอยู่แต่จริงๆแล้วนะถ้าจะพักก็คือพักตรงนี้แหละแต่ทีนี้ก็เลยแบบว่าเออเราก็ยังมีแบบเรี่ยวแรงไปต่อได้ทีนี้ก็เลยคุยกับบอสเคลียร์กับบอสรู้เรื่องจบแล้วค่ะ
อย่างพอเราไม่ได้ไปแล้วก็คือเตรียมที่จะปล่อยซิงเกิลใหม่
ซิงเกิลนี่มันเป็นซิงเกิลผลงานเพลงที่ผ่านมาเป็นผลงานเพลงจากบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์นะคะก็เหมือนตั๋วแฟนว่าจังใดก็เอามา cover ใหม่แล้วก็ทำดนตรีใหม่คือประมาณว่าปลุกกระแสเพื่อที่จะไม่ให้ FC น่ะลืมเรา
เป็น
ลืมเฮา
เพลงเก่ามา cover ใหม่
แมนก็เหมือนตั๋วแฟนว่าจังใดเป็นของท็อปไลน์แต่ว่าก็คือแบบว่าก็มีการคุยกันกับในห้างขออนุญาตในห้างมาเฮ็ดเป็นดนตรีใหม่แล้วก็ร้องใหม่ที่นะคะทั้งสองเพลงเลยแฟนทั้งเปิดน้องมาทั้งทางงานเพลงที่จะปล่อยพรุ่งนี้ก็ปล่อยค่ะ29เวลา
อ่า
9 โมงเช้านะคะพี่น้องก็ฝาก FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะคะเด้ออย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจในช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดด้วยนะจ้า
ยืนยันหน่อยพี่สุว่ายังไงเราก็ยังอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อยู่ค่ะอยู่ค่ะ อยู่แล้วก็คือเราจะไม่พูดถึงอนาคต เพราะว่า อนาคต ทุกคนไม่รู้ อันนี้คือเราจะตอบแบบว่ากับความเป็นจริงเลยแล้วกัน ตอบกับความเป็นจริงแล้วกันว่า อนาคตเป็นสิ่งที่ไม่มีใครรู้ แต่ว่าปัจจุบันนะ เราทำงานที่ไหนก็ช่าง หรืออยู่ที่ไหนก็ช่าง เราก็ต้องทำหน้าที่ตรงนั้น ให้มันสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วก็ดีที่สุดแล้วก็เลยอ่ะค่ะ แล้วเรื่องสัญญาที่จะเข้ามาใหม่ที่ภาคีเป็นประชุมน่ะ ก็ตามนั้นเลยตามผู้หลักผู้ใหญ่วงการหมอลำเพิ่นประชุมกัน
มันเกิดกระแสของเราที่เราจะอยู่หรือไม่อยู่ มันไปถึงทางเสียงอีสานเลยใช่ไหมพี่สุที่ต้องออกมาโพสต์ยืนยันว่าคือสุสายใยไม่ได้กลับมาทางเสียงอีสานนะ
ใช่ค่ะ ก็ดังจนว่า ทุกคนคิดว่าตรงไปเสียงอีสานแต่ทีนี้ก็คือแม่แกก็เลยออกมาแก้ข่าวให้ว่าก็ได้ไป เราก็เลยเบาลงหน่อย ถ้าไม่ได้แม่มาแก้ข่าวก็คงจะยังหนักอยู่
ในฐานะที่เราคนหนึ่งเคยอยู่เสียงอีสานมาตอนนี้ก็กำลังจะแบบเป็นนกฟีนิกซ์ที่ขึ้นมาอยากให้กำลังใจแม่ยังไงบ้าง
ก็ สุสายใยนะคะ ก็อยากให้กำลังใจแม่นะคะ ขอให้แม่สู้ๆนะจ๊ะเด้อพาทุกคนสู้ๆนะคะ เพราะว่า ทุกคน เขาเกิดมาเขาต้องสู้แล้วก็อดทนนะคะ แม่แล้วก็ลูก ที่เคยอยู่น้ำแม่ นะคะ ที่เป็นลูกหลานบ้านเก่าลูกเต้าบ้านเก่าเป็นลูกของแม่ก็ถึงว่าตัวเราจะอยู่ที่นี่นะคะ เขาก็ยังส่งกำลังใจไปให้แม่อยู่ตลอดเวลานะคะก็ขอให้แม่มีความสุขแล้วก็สู้ต่อไปค่ะ